ท่อหนูลำลูกกาโซนิค4วาล์วปลายกรวยจุกโตไทเทเนียมแท้นะครับ ตัวนี้สำหรับโซนิค4วาล์วตัวนี้เป็นสเปค 66 ชัก 3 4วาล์วนะก็คือหัวโตแหละง่ายๆ เรามาดูงานท่อหนูกัน นี่ครับ เสียเงินทั้งทีซื้อของดีๆไปเลยครับ เป็น ตัว 2020 จะมีโลโก้ตรงคอนะครับ เป็น NOO อย่างนี้ หนูลำลูกกาเป็นแบรนด์สีเงินเงิน อยู่ตรงคอด้วย ท่อผ่าท่ออะไรก็จะมีหมดเลย ถ้าเป็นพวก 2020 อะ ดูงานเชื่อม เนียนมากๆ รอยเชื่อมมันจะเล็กๆนะท่อหนู ก็คืองานเชื่อมฝีมือมันจะเล็กๆ ไทเทเนียมแท้นะครับ ถ้าเป็นท่อหนูจุกจะเป็นไทเทเนียมแท้ ถ้าที่ไทยนะจะเป็นไทเทเนียมแท้เท่านั้น ถ้าส่งนอกพวกมาเลอย่างนี้ก็จะมีจุกได้สีบ้าง แต่ที่ไทยจะขายจุกไทเทเนียมแท้เท่านั้นครับ เพราะมันจบกว่าครับ มันหล่อกว่า แล้วมันอยู่นานกว่าครับ จุกโตเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะบานอย่างนี้ครับ คือข้างในเห็นไหมมันจะมีจุกอีกอันนึงซ้อนไว้ ก็คือถ้ามันโตอย่างเงี้ยมันก็จะโล่งไปใช่ไหมเราก็จะมีจุกซ้อนไว้อันนึง แล้วก็เป็นจุกโตเพื่อให้ความสวยงาม แล้วก็จุกเล็กกับจุกโตเสียงเหมือนกันครับ สเปคมันเป็นสเปคเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าทำขึ้นเพื่อความสวยงาม ต้องจัดจะได้รู้เรื่อง รู้เรื่องนะรู้เรื่อง ก็ ท่ออันนี้เป็นท่อไม่ใช่ท่อลูกค้าหรอก คือผมเป็นสปอนเซอร์ให้เขา อันนี้เป็นท่อก็คือผมสปอนเซอร์ให้เขา ของ W เขาทำรถเพื่อนกันนี่แหละ ก็เลยเป็นสปอนเซอร์ให้ รถหล่อๆอะไรประมาณนี้ สั่งได้ครับ เหมือนเดิม คิงบุรีรัมย์ Facebook ตามนี้เลย คิงบุรีรัมย์ เฟซแท้ผู้ติดตามแสนกว่าคนนะ ดูดีๆ ดูดีๆ ไม่ซื้อไม่ว่าสอบถามกันก่อนได้เนาะ ของมันไม่ใช่บาท2บาทนะครับ ผมเข้าใจ มี ดูแลลูกค้าอย่างดีครับ จัดมา หล่อๆครับ